เจอร์เรนเจอร์ โอ้โห วันนี้ขึ้นยานอวกาศเลยนะฮะเรนเจอร์ เป็นไงบ้างนะนี่วันนี้ได้ใหญ่กว่าเขานะใช่ไหม
ซ้อมดีด้วยถ้าไม่ซ้อมไม่ดีก็โดนหมัดหมด
ซ้อมดีด้วยวันนี้พี่โอบอกซ้อมดีด้วย
ซ้อมกันนะครับ
ครับ
โอ้โห
คู่ชกเข้ามาเป็นไงเรนเจอร์ โอ้โหมือหนักไหม หนักเลย
หนักอยู่ครับ
หนักอยู่นะ
ป้องป้องกันตัวไม่ดีครับ
อ๋อ
ทรงมวยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อ๋อ เรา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 จะได้เปรียบตรงนี้ ใช่ไหมคือทรงมวยเราดีกว่ารูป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 
ไม่ครับทรงทรงมวยผมยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เอ้าทรงมวยเรายังไม่ดีเหรอเขาก็บอกทรงมวยเขาไม่ดีเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดทรงมวยเราดีกว่านี้เป็นไงบ้าง
ผมก็ป้องป้องกันหมัดได้ดีกว่านี้ครับ
อ๋อนี่
สเปซสปานิดนึงครับ
จังจังหวะที่เขาเดินต่อยเราตูมตูมตูมเนี่ยตอนนั้นเราเรารู้สึกไงบ้างครับน้อง
ก็
เสียงเชียร์ด้วยอะไรด้วยบรรยากาศ
เราเราไปคืนเขาเขาใส่
ผมก็พยายามตื่นเต้นครับ
อ๋อเอาทำไมถึงติดทำไมถึงตื่นเต้นอ่ะมาชกครั้งแรกเหรอ
กังวลนิดนึงครับ ไม่ครับ ครั้งที่สอง
อ๋อครั้งที่สองแล้วอ๋อยังตื่นเต้นอยู่
เข้ามา
ฮะ
เข้ามาชกที่กรุงเทพครั้งที่สองครับ
อ๋ออ๋อโอ้ครั้งที่สองชกได้ขนาดนี้มันไม่ธรรมดาแล้วเนาะเรนเจอร์เรนเจอร์อายุอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบแล้วครับ
อ่าอายุน้อยด้วย นะอ่ะเรนเจอร์วันนี้ชนะแล้วนี่
ครับ
อยากจะอ่าอาชีพเท่าไหร่วันนี้
ยังไม่รู้ครับ
อ๋อแต่มีแน่นอนเนาะมีอยู่แล้วนะอ่ะฝากขอบคุณใครบ้างครับบอกให้เลย
ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ครับผมครับ
เออไว้หน้าจะหายตื่นเต้นเปล่า
ครับ
โอเคน้องยินดีด้วยสำหรับชนะวันนี้ครับ
โอเคนะ เรนเจอร์เรนเจอร์เรนเจอร์